วิธีเช็ค ad โฆษณา ด้วยแอปโฆษณา ในมือถือ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มาลงไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆการกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครกด Subscribe นะก็ขอให้ มียอดขายกำไรในเดือนนี้ทุกคนทั่วหน้านะครับอ่ะคราวนี้มาเริ่มต้นกันนะครับ มีหลายท่านถามว่าพี่ไม่ทำวิดีโอตรวจสอบเรื่องของการยิง ad นิดนึงเหรอว่ายิง ad ไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ วันนี้มาทำให้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นการตรวจสอบ ad แบบคร่าวๆนะครับว่า ad มาในรูปแบบนี้เนี่ยนะครับ เราควรจะเดินหน้าต่อไหมไปต่อไหมหรือว่าเราจะหยุด นะครับ ก็แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เรายิง ad โฆษณาไปด้วยนะครับอ่ะเราเข้ามาดูกันก่อนอื่นทุกท่านเนี่ยจะต้องมีแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นแอปของ การยิง ad ก็คือแอปโฆษณาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไปโหลดเลยนะทั้งใน Google ได้ทั้งใน Android และใน iOS นะครับโหลดมาแล้วก็ล็อกอินเข้าไป อันนี้เป็น ad บัญชีใหม่นะครับ ที่ผมเอามายิงนะอีกบัญชีหนึ่งผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยสร้างบัญชีใหม่แล้วยิงไม่ได้โดนบล็อกนะ แต่ว่าสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้การยิง ad เนี่ยมันมีหลายวัตถุประสงค์นะครับ อย่างยิง ad แบบข้อความ นะครับ หรือว่ายิง ad แบบอะไรครับ วิดีโอ ก็วัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน แล้วก็ วิธีการยิงก็คล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะเช็คยังไงล่ะว่า ad เราที่เรายิงไปเนี่ยควรจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เอาง่ายๆเลยครับ ดูเริ่มต้นก่อนเลย ad เนี่ยนะครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยต้นทุนต่อการดูวิดีโอเห็นไหมครับเนี่ยประมาณ 0.6 0.61 นะครับเนี่ย ผมก็จะดูก่อนว่าเอ้ยมันโอเคไหม ถ้ามันโอเคนะครับ เราก็ปล่อยต่อ เพราะมันไม่เกิน 1 บาทเนาะเราก็ปล่อยต่อ เพราะเนี่ยใช้งบประมาณไปเท่านี้ เห็นไหมครับ แล้วก็มีคนดูวิดีโอเนี่ยประมาณ200 กว่าวิว นะครับ ก็คือเขาวัดที่ประมาณ 15 วิ มีคนดู 15 วิเอาง่ายๆนะครับ มีคนดู 15 วิเขาก็คิดเงินเราแบบเนี้ยแบบอัดข้อความเนี่ยอย่างผมปิดเนี่ยทำไมถึงแพงเอาไหมครับ1คลิก 300 บาทเงี้ยนะครับ มันแพงมากนะครับ เผลอแป๊บเดียวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าไปดูนะครับ ทีนี้การเข้าไปดูทำยังไงก็คือให้เราคลิกดูตรงนี้นะครับเนี่ย คลิกเข้าไปเลยครับที่ ad โฆษณาที่เราต้องการ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าข้อมูลตอนนี้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ ad เพิ่มราคาพอเข้ามาหน้านี้อีกเนี่ยเราจะเห็นพวกข้อมูลต่างๆเห็นไหมครับมีการดูวิดีโอมีการอันนี้คือต้นทุนต่อการดู1คลิก1วิวนะครับตอนนี้ใช้เงินไปแล้วเท่านี้นะครับยิง ad 399 บาทอย่างเงี้ยนะครับมี impression เท่านี้นะครับมีคนก็เท่านี้นะครับจริงๆมันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะถ้าถามผมอะ แต่เราดูเลยว่ามันถูกงบประมาณเราไหม อย่างผมยิงวิดีโอตัวนี้เนี่ยแล้วผมมีความรู้สึกว่า โอเคผมยอมรับได้มันยังไม่เกิน1บาทแต่ปกติบางอันนะมันจะถูกกว่านี้ครับบางทีก็ 0.16 0.2 อะไรประมาณนี้ นะครับ เนาะก็แล้วแต่อันนี้คือ ad แบบวิดีโอนะครับทีนี้เราจะดูเพิ่มยังไงล่ะนี่ครับกดตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไป กดเข้าไปครับ มันก็จะมีข้อมูลให้เราดูอีกว่าตอนนี้มีคนเล่นวิดีโอ3วิเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์การรับชมวิดีโอเนี่ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยถามว่าเปอร์เซ็นต์การรับชมวิดีโอก็ไม่ค่อยดีนะน้อยมากนะครับเราจะปิด ad หรือจะปล่อยต่อก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ ad มันวิ่งแล้วมีคนรู้จักแบรนด์ของเราเนี่ยเราก็ปล่อยไปปล่อยให้วิ่งไป นะครับแล้วคราวนี้เรามาดูตรง ประสิทธิภาพประสิทธิภาพคืออะไรลองจิ้มเข้าไปครับ เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เรานะครับเนี่ยให้เราหายไปแล้วนะครับ อีกทีนึงมาไหม ไม่มีผลลัพธ์นะครับไม่เป็นไรก็แปลว่า ad หยุดหรือเปล่า ad ไม่ได้หยุดนะครับแบบเนี้ย นะครับสูงสุดไม่เป็นไรนะครับเนี่ยก็จะมีให้เราดูประมาณนี้ครับแต่เราดูว่าเฮ้ยแล้วงบประมาณเราที่เรายิงไปกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่เรายิงเนี่ย มันโอเคไหมนะครับถ้ามันโอเค แล้วเรายอมรับได้ เราก็ปล่อยให้ ad วิ่งไปครับ แต่ถ้าเราดูแล้ว ad มันไม่โอเคเราก็หยุดไว้ก่อน นะครับเราลองจิ้มเข้ามาดู ad ตัวเองก็ได้เข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าลองจิ้มเล่นดู ผมจิ้มตรงไหนบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ตอนนี้มันจะมีดูอย่างตัวกรองซิเห็นไหมเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาให้เนี่ยเรื่องของวิดีโอเรื่องของข้อมูลต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยการคลิกการอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี เราก็จะเห็นเป็นแผนภูมิแล้วก็แคมเปญแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ad แบบข้อความหรือเป็นยังไงลองเข้าไปดูครับ <coughs> ad เป็นข้อความนะครับเดี๋ยวลองจิ้มดูนะนี่งบประมาณ นะครับแล้วก็มี นี่ดูคลิกตรงที่ดูเพิ่มนะครับเนี่ยคือตอนนี้ผมไม่ได้ยิงแล้วนะครับพอไม่ได้ยิงตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นวิดีโอถ้าเป็นวิดีโอมันก็จะขึ้นเป็นเกี่ยวกับการวิดีโอเนี่ยมี emission ประมาณนี้ นะครับแต่ว่ายอดแต่ว่าการคลิกมันจะแพงเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์หรือรูปภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่โอเค ผมก็จะปิดเอาง่ายๆถ้าเปิดว่าเป็นแบบ ad แบบข้อความเนี่ยถ้ามันเกินประมาณสัก 50 บาทบางทีเกิน50 บาทนี่ผมก็ปิดแล้วนะถ้าเกิน50 บาทถ้า ad เป็นแบบข้อความนะ50 บาทนี่ผมก็ปิดแล้ว แล้วก็ไปหาคอนเทนต์ใหม่หาข้อความใหม่แล้วก็ยิง นะครับหรืออาจจะทำรูปใหม่รูปเราอาจจะเล็กเกินไปอย่างเงี้ยเวลาเราทำรูป 4x4 ก็1 ต่อ 1อ่ะถ้าเป็น1 ต่อ 1ก็ให้รูปมันได้ขนาด1080 คูณ 1080 ไว้ครับบางคนไปทำรูป990 990คือมันไม่ได้มาตรฐานรูปมาตรฐานเขารูปมาตรฐานเขาคือมัน1080 คูณ 1080อย่างเงี้ย ความละเอียดหรืออะไรต่างๆมันก็จะไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บ ad มันจะแพงครับ โอเคไหม มันมีองค์ประกอบเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้คือเอาไว้ให้ดูกันแล้วเราดูว่าเอ้ยมันโอเคไหมดูที่ตัวกรองคืออะไรนะครับอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับให้เราดูพวกสถิติดูว่าเอ้ยเราจะดู ad ที่กำลังวิ่งอยู่หรือดูทั้งหมดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะตัวกรองนะครับแล้วก็อันนี้ล่ะคืออะไรจิ้มปุ๊บ เนี่ยเราก็จะเห็นแคมเปญทั้งหมด นะครับเนี่ยผลรวมทั้งหมดว่าเอ้ยเป็นยังไง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูนะครับถ้ามันไม่โอเคก็ปิดจิ้มเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยถ้ามันไม่โอเคเราก็ปิดไปครับอย่าไปปล่อยมันไว้นะเนี่ยมันจะมีให้เราดู พวกข้อมูลต่างๆได้เนี่ย3 วิคืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับปิดย้อนออกไป นะครับ โอเคนะครับก็อันนี้คือเป็นการดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดนะผมมองว่ามันอยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆครับแล้วก็ดูว่า มีคนทักมาไหมยิง ad 300มีคนทักสัก10คนหรือ20คนไหมหรือว่า ตามสถิติของ ad ของสินค้านั้นๆเนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยจะยิง ad เนี่ยมันไม่เหมือน product แต่ละคนไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองไปดูว่า ad เราเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้หรือเปล่าถ้ายอมรับได้แล้วปล่อยแล้วมีคนทักสมมุติว่ามีถามว่าถ้าเกิดว่าเราขายสินค้า1,000 บาทกำไร 1,000 บาทมีคลิกหนึ่ง50 บาท50 บาทมีคนทัก แล้วซื้อเนี่ยกำไร1,000คุ้มไหมคุ้ม แต่อย่างเงี้ยคุ้มครับแต่ถ้าเกิดว่า กำไรเราแค่20 บาทแต่ ad เราวิ่ง50 บาทเงี้ยไม่คุ้มครับ ต้องปิดแหละต้องเปลี่ยนแหละ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไปดูของข้อมูลของ ad เอาว่ายังไงนะครับ มันดีไม่ดีตอนนี้อยู่ที่เราแล้วงบประมาณเราถึงไหมถ้างบประมาณเราถึงเราก็ปล่อยให้วิ่งไปครับ แล้วก็ถ้ามันคุ้มกับสินค้าที่เราขาย ก็ปล่อยไปเช่นกันแต่ถ้าไม่คุ้มรีบปิดครับอย่าเปิดไว้เพราะว่าลงไปมันก็ไม่ได้งบมันก็ไม่ได้เงินครับ ดีแต่เอาเงินไปละลายในแม่น้ำ นะครับแล้วเราต้องดูด้วยว่าช่วงเวลานี้คู่แข่งแข่งขันกับเราเยอะไหมถ้าเขาแข่งขันกับเราเยอะเราก็สู้เขาไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจ่ายเยอะกว่าไง บิดเขาดีกว่า เขาจ่ายเยอะกว่าบิดดีกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับและ อันนี้คือผมมองว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะไอคนที่จ่ายเงินเยอะกว่าแล้วได้ ad ดีกว่าเนี่ยยิงสินค้าตัวเดียวกันคอลลาเจนเหมือนกันเนี่ย เป็นคอลลาเจนเหมือนกันเนี่ยนะครับเป็นสกินแคร์เหมือนกันเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้นะ ถูกไหมครับ เพราะเขาจ่ายเงินเยอะกว่าไง Facebook ก็จะรู้ว่าใครจ่ายเงินเยอะกว่าไปหาคนคนนั้น นะครับโอเคแล้วกันนะก็ฝากเอาไว้นะครับ ให้เพื่อนได้ลองเข้ามาดูว่าเออเฮ้ยแล้วเราจะเช็คยังไง เราควรจะเปิดหรือเราควรจะปิด โดยการใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ของตัวโฆษณานะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจบการบรรยายก็ฝากช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ